ข้อดีของการมาเที่ยวอิตาลีก็คือเขาจะให้ผ้าเช็ดตัวเนี่ยอย่างน้อยสามผืนเลย เราเอามาใช้ซักผ้าซักผ้าได้สะดวกมากๆ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราก็ใช้ผ้าเช็ดตัว แยกอยู่แล้วใช่ปะล่ะ เช็ดตัวผืนหนึ่งเช็ดผมผืนหนึ่งอะไรพวกเนี้ย แล้วมันก็จะเปียกไม่มาก สามารถจะเอามาซับเสื้อผ้าได้สะดวกเลย สวัสดีค่ะ ตามสัญญานะคะ วิธีการซักเสื้อผ้าอย่างไร ลี่ก็เลือกมาซักเฉพาะสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวก่อนนะคะ เพราะว่าที่พักนี้เนี่ยมันมี วิธีการซักผ้าได้สะดวก เพราะว่าอ่างเขาจะซักสะดวกมากน้ำก็อุ่นด้วย พอเขาให้พวกผ้าเช็ดตัวนะคะ ที่พักที่เป็นโรงแรมเนี่ยเขาก็จะมีผ้าเช็ดตัวอย่างน้อยสองผืนนะคะ ลี่ก็สระผมด้วยแต่ว่าก็ใช้ผ้าเช็ดตัวนี่แหละ เช็ดผมแล้วก็เก็บผ้าเช็ดตัวอีกผืนนึงเอาไว้เอง เพราะว่าจะได้เอามาซับน้ำนะคะ เวลาซับเนี่ยเราก็ม้วนไปกับผ้านี่เองค่ะ แล้วก็ขยำห้ามบิดนะคะ เพราะว่าพวกนี้มันเป็นเสื้อผ้าที่ดีลิเคททั้งนั้นเลย ก็คือมันค่อนข้างจะบอบบาง ถ้าเราไปบิดมันเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะ เสียทรงหมด โดยเฉพาะถ้าวันไหนซัก ยกทรงเนี่ยนะคะ คือแบบบิดไม่ได้เลย ก็ใช้วิธีซับค่ะ ซับไปใจเย็นๆค่ะ เพราะว่าตอนที่เราเอ่อซักเสร็จเนี่ย เราก็ปล่อยให้มันน้ำหยดไปก่อนแล้วนะคะ ช่วงที่เราอาบน้ำสระผมนั่นเองนะคะ พอ เนี่ย เอาออกมา มันก็จะ เกือบจะแห้งแล้วทุกคน อ่ะ เดี๋ยวก็เอาไปแขวนเอาไว้ด้วยไม้แขวนที่เขามีให้นะคะ ที่พักที่มันพร้อมเนี่ย เราถึงจะทำอย่างนี้ได้นะคะ ก็เนี่ย แขวนแบบ ได้ลมเลยนะคะ ยิ่งเป็นช่วงฤดูหนาวเนี่ย ยิ่งดีเลยเพราะว่าผ้ามันจะแห้งเร็วนั่นเอง อ่ะ มีอีกสองชิ้นนะคะ ก็ทำแบบเดียวกันนะคะ คือลี่ใช้ไปส่วนหนึ่งแล้วใช่ไหม มันก็จะชื้นค่ะ เราก็จะเก็บอีกครึ่ง ครึ่งหนึ่งนะคะ อืม เห็นกันหมดเลยว่าดิฉันมีสมบัติอะไรนะ อ่ะ ก็ ซับเหมือนเดิมค่ะ ห้าม ห้ามขยำ ห้ามจับบิดนะทุกคน ไม่งั้นเละเทะหมดนะคะ เนี่ย พวกนี้เรียก เรียกว่าเครื่องในนะคะ เครื่องในเนี่ยก็ทำแบบนี้ แค่นี้เอง แล้วทุกคนก็จะมีชุดชั้นใน ใหม่ๆตลอดเวลานะคะ ก็บอกตามตรงเวลาไปไหนลี่ก็จะเอาไปแค่อย่างละสองชิ้นนะคะ แล้วชิ้นหนึ่งใส่อยู่กับตัว อีกชิ้นหนึ่งก็ถอดไปซักนะคะ แล้วก็สลับกันแบบนี้นั่นแหละค่ะ แห้งแล้วจ้ะ สามชิ้นเมื่อวาน เป็นไงล่ะ เมื่อวานรอ ตอนซักลืมถ่ายมา ก็ซักหมวก กับ ม้วนกับผ้าปิดปาก อันเนี้ยแห้งละ แต่ว่าหมวกเป็นไหมพรมถักสองชั้นก็ยังแอบแอบชื้นๆนิดนึง เดี๋ยวตอนออกจากโรงแรมก็คงจะแห้งดี ต่อที่เทคนิคซักผ้ากันนะคะ ทุกคนก็คงงงว่าเฮ้ยสไมลี่ซักแบบเสื้อกันหนาวไหมพรมเลยเหรอ ก็ซักได้นะคะ ระหว่างที่เราซักเนี่ยเราก็ไปอาบน้ำไปทำอย่างอื่นนะคะ เสร็จแล้วก็ ใส่ไม้แขวนให้เสื้อมันอยู่เป็นทรงนะคะ แล้วก็ปล่อยให้น้ำหยด ไม่ได้ไม่ได้มาแขวนตรงนี้นะ ตอนแรกต้องไปแขวนไว้ในที่ที่มีที่รองรับน้ำหยดก่อนนะคะ แล้วจน น้ำมันไม่หยดแล้วเราก็บิดน้ำที่เหลืออยู่เฉพาะตรงปลายนะคะ หลังจากนั้นก็เอามาทำวิธีการเดียวกันค่ะ ก็คือหลังจาก เราอาบน้ำเช็ดตัวแล้วก็เอาผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่นั่นนะคะมาซับน้ำออกแล้วหลังจากนั้นก็เอากลับมาแขวนไว้เนี่ยนะคะ ตรงนี้มันเป็นฮีเตอร์พอดีเลย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าลี่ออกจากเมืองนี้ก็จะได้ อ่าได้เสื้อตัวเดิมมาใส่ แล้วก็สะอาดนั่นเองค่ะ วันนี้ซักผ้าหลายชิ้นเลย ก็เลยจัดซะหน่อยก็จะมีเสื้อ ตัวข้างนอกสีแดง ถุงน่องข้างนอกนะคะ แล้วถุงเท้าก็หน้ากากด้วยหน้ากากก็จะเป็นอะไรที่ซักวันเว้นวัน วันนี้ไป นั่งเล่นอยู่ริมทะเลนะคะ ก็เลยเปื้อนทั้งถุงน่องข้างนอกแล้วก็ ถุงเท้าด้วย เดี๋ยวมาซับน้ำแล้วก็ทำแบบวิธีเดิมนั่นแหละค่ะ มันก็จะแห้งพรุ่งนี้เดินทางต่อได้นะคะ วิธีซับน้ำก็คืออย่างที่บอกว่าใช้วิธีม้วนเอานะคะ ผ้ามันก็จะไม่เสีย มันก็จะซับไปทุกเนื้อผ้าเลย ติดไม้แขวนไว้ด้วยเลย แล้วเดี๋ยวก็ยกขึ้นไปตากค่ะ